มันไหม มันไหมเว้ยมึงเต้นพิ้วใช่
อะไรนะ ถ้าปีหน้าเรามีอีเวนต์ก็อาจจะได้เขาน์ดาวน์ด้วยกัน
มึงเดี๋ยวต้องถ่ายอีก ถูกต้อง เราอยากไปเขาน์ดาวน์แล้วเราเขาน์ดาวน์ที่บ้านมา2 ปีละ เออรอปีหน้า
หรือว่าแบบปีจะตามมาเขาใหญ่
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าไปถึงเร็วเดี๋ยวจะแวะไปจอยกับเพื่อนได้แล้ว
เออว่ะ โอเค Happy New Year ทุกคน Happy New Year นะแบบปี
Happy New Year ค่ะ ยังเดี๋ยวต้องถ่ายอีก
ถ้าปีหน้าเรามีอีเวนต์ก็อาจจะได้เขาน์ดาวน์ด้วยกัน
ถูกต้อง เราอยากไปเขาน์ดาวน์แล้วเราเขาน์ดาวน์ที่บ้านมา2 ปีละ เออรอปีหน้า
หรือว่าแบบปีจะตามมาเขาใหญ่
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าไปถึงเร็วเดี๋ยวจะแวะเข้าไป
เออว่ะพี่แบบปีมาพรุ่งนี้นี่ว่ะ
เออพรุ่งนี้ไปโคราชถ้าสมมุติว่ารถไม่ติดอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวแวะไปหา
กี่ถึงกี่โมงนะ ปะปี
มันไหม มันไหมเว้ยมึงเต้นพิ้วใช่
อะไรนะ
เว้ยมึงเต้นพิ้วใช่
อะไรนะ หรือว่าแบบปีจะตามมาเขาใหญ่
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าไปถึงเร็วเดี๋ยวจะแวะเข้าไป
เออว่ะพี่ปะปีมา โอเค Happy New Year ทุกคน Happy New Year นะแบบปี
Happy New Year ค่ะบ๊ายบายจ้า
บาย
ไปจอยกับเพื่อนได้แล้ว
โอเค Happy New Year ทุกคน Happy New Year นะแบบปี
Happy New Year ค่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย นั้นคิดยังไง บ๊ายบายทุกคนจุ๊บจุ๊บ